หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆอยู่แล้วก็ต้องนี่ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม League of Legends ในราคาแสนถูก ผ่อนได้มีเงินคืน ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีระบบเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ฮัลโหลจะเล่น Graves นะครับ Graves jungle patch นี้ Graves buff โบนัสเกราะของ E เพิ่มขึ้น บอกเลยว่าถึกกว่าเดิม
Got any bright ideas? Let's
จิงแฟต เอาวะ แจ็ค first blood เฮ้ย ลีซินอยู่กลาง โอ้ย ได้ kill ไปแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ย มันยังไม่ได้เอาบู ผมมี smite ไปเวทดีกว่า น่าจะขึ้นบนวะ เห็นแจ็คโล ไม่ก็รอปู เฮ้ยเฮ้ยเอ้า แฟดเวอร์ดิก เอ้า ไปไหน เฮ้ย ดูเกาะผมดิ เกือบหกสิบอะ
Feeling lucky.
มาเด้ ผมถึก ผมถึก ไม่กลัว มันยังไม่ได้เอาบูนี่ เอาปูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาดัก
I got time.
รีเซนแฟต สมัยหกร้อย เอ้า มันไม่มาเอาบูอะ น่าจะไปเอาปูล่าง อุ้ย เลนบนโคตรโล มันไปกลาง ทันไหมวะ ไม่ทัน
Easy, partner. Try.
โอ้ย เลนบนเราเข้มจัดเลยวะ ไม่ต้องแก๊งแล้วมั้ง ท็อปเลนอะ เอาไว้กราฟอยู่แป๊บนึง
Time.
ก็เห็นอยู่ว่าลีซินมันลงล่างตั้งนานละ มันเดินผ่านวอร์ดต้นตรงเนี้ย
Feeling lucky.
ลีซินสายแก๊งเลเวลสี่ มาดูกันครับว่าสายแก๊งกับสายฟาร์มใครจะชนะ สายแก๊งมัน play for team เฮ้ย ระบองแฟด โอ้
I got no time for games.
อะไรจะขนาดนั้น <laughs> แฟดไปแล้ว
Easy, partner.
เฮ้ย ดี อาร์ ไปแล้ว แฟดไปแล้วด้วย เฮ้ย กดผิด เออ อุ้ย สวนเขามีสวน ฟ้องทำไม โอ้ง โอ้ง triple ครับจังหวะนี้ ดูดิ จิงแม่งยิงผมไม่เข้าอ่ะ ถึกเกินอ่ะ <laughs> quadra kill ตอนเก้านาที <laughs> What the เพนต้าอยู่นู่น น่าจะไม่ทันวะ มันเกิดก่อนละ เกาะแม่งเยอะเกินอ่ะเกฟอะ เรียบร้อย แจ็คเอาเพนต้าไปแล้ว เคลียร์วอร์ดก่อน โอ้ยวอร์ดเยอะเกิน ไปกลางดีกว่า stun ส่วนดิ มัน warp ไปแล้ว โอเค แปดใส่เลย เฮ้ย เหมือนผมจะโดนล้อม เอาดิ สตันหน่อย แบนบอกกูอีกละ <laughs> ศูนย์สี่ โอ้ไม่ได้ละ ลีซิน วิเลนกลางเว็บเบิ่มเบิ่ม โอ้โหดูเลือดเลนล่าง สวย เอาวะ แบนมาละ รีท็อป
Easy, partner.
ยังไงแจ็คจะเอาเพย์ได้ไหมเลือดแค่นี้ น่าจะไม่ได้วะเฮ้ยเฮ้ยจุกจุกลบ แปะ <laughs> ไม่ทัน เวทเวท
Easy, partner.
นี่กะจะฟาร์มเอา ไอ อี เลยปะเนี่ย ไม่มีวอร์ด ไปอยู่เพื่อน เอ้าอีกไหนตัวไหนตัวจริงตัวปลอม เนี่ยตัวจริง เอาเอาหิวหิว โอ้
Let's settle the score.
ดูตังค์ดิสามพันเจ็ด <laughs> ยังไงครับแบนอันติสวยอยู่นะ โอ้โหรีเซนแม่งท่ายากอีกละ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยอะ บวกกันมันเกิน
I got his.
เฮ้ย โอ้โหแล้วบองแม่งจุก
I got no time for games.
จะมีใครมาวอร์ดไหมน้อเฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ย <laughs> ถอยเพื่อน อันนี้เราไม่ไหวมั้ง เฮ้ย มันเปลี่ยนเป้ามาผมแล้ว ช่วยด้วยแบน อุ้ยนามิแม่งแฟดมาจะเอาผม โอเคผมรอด <laughs> ซัพพอร์ตแฟดใส่ เอ้ย ต่อเดต่อเดเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ปึงโอเคดีซินมา ไม่เห็นรีซินอะเซฟการ์ดมาไวเกิน นี่มังกรมังกร รีซินได้ไปพันหนึ่ง ตรงนี้เหมือนจะไม่มีวอร์ด เดินมาวอร์ดดิสักตัว
Easy, partner.
โอ้โอ้ สวยโยสวยโย โอ้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปิดตีแล้ว เพื่อนเราไปไหนหมด เอ้า กลับมาโดนแล้วนะ โป๊ะ โป๊ะ โอเค เอ้า เพิ่งได้บอลลอนมา แตกซะละ ยี่สิบนาทีของสี่ชิ้น เดี๋ยวนะ ได้บอลลอนมาไม่ถึงสิบวิ เฮ้ย จุกจุกจุก อันติ โอ้ย เอาวะ อ่า ไปอยู่ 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 โอเค มาเดี๋ยว อุ้ย <laughs> นามิโดนยิงนัดเดียวตาย <laughs> สะดุ้ง ไปไหนหมดละ โอเค น่าจะถอยหมดละ เมื่อกี้ถ้ามันยิงต่อเนี่ยผมได้เพนต้านะ มันต้องถอยวะ โอเค เขาหมดยอมละ เจ้
That's on you, not on me. Lately, my phone on D N D. I try to get, I try to get, I try to get, to get some peace, that's all I need. I try to get, I try to get, I try to get, to get some peace, that's all I need.